วันนี้ก็พามาชมเจ้าเตี้ยนะคะ พอดีมี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าเตี้ยยังอยู่ไหม เตี้ยยังอยู่ค่ะ ยังทรงๆสุดๆเหมือนเดิมนี่แหละ ก็ อาการก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเดินไม่ค่อยไหวแล้วจริงๆ รอบนี้คือเดิน เดินแบบ เหมือนจะเดินไปหลังบ้านแล้ว คือเดินไม่ค่อยจะถึงแล้ว แม่ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ สองวันแรกลงแต่เรื่องเศร้าๆ ยอมรับเลยค่ะว่า สภาพจิตใจแม่แย่มาก แย่มากจริงๆ คือ เราก็เข้าใจเลยนะว่า ทุกอย่างมันจะต้องมีทางออก มันจะต้อง ผ่านไปได้ แต่แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็ เรื่องแย่ๆเนี่ยมันจะผ่านไปช้าเสมอค่ะ แม่ก็ต้องจัดการ เด็กๆ ที่วัด เด็กๆที่หมายถึงเด็กที่กุฏินะคะ ต้องจัดการ คือ <coughs> ยกย้ายเด็กๆ <coughs> ยกย้ายเด็กๆออกมา ทั้งน้องหมาทั้งน้องแมว สิ่งที่แม่ เอ่อ เสียใจมากก็ตรงที่ว่า เวลาที่ มีหมาแมวตัวน้อยโดนทิ้งอยู่ตรงไหน แล้วบางทีแม่ไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่เหมือนหลวงพ่อแกอยู่นะ แกเห็นไงบางทีแกก็ เอ่อ เอามาดูแลเองก่อน ก่อนที่จะถึงมือแม่อะไรแบบนี้ คือเหมือนกับว่าแกก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้แม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ มากเลยแหละ พอไม่มีแกสักคนน่ะ มันเหมือน มันเคว้งคว้างอะค่ะ ในวัดนั้นน่ะ มันไม่ใช่เคว้งคว้างเฉพาะกับแม่นะ แต่มันเคว้งคว้างสำหรับหมาแมวที่แกดูแลอยู่ด้วยไง นี่คือสิ่งที่แม่เสียใจมากอะค่ะ คือแบบตอนนี้แม่พยายามหาทางติดต่อหลวงพ่ออยู่นะคะ เพราะว่า พอได้ข่าวคราวมาบ้างแล้วเมื่อคืนนี้ เดี๋ยว แม่จะไม่ขอพูดรายละเอียดก่อนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะติดต่อท่านให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวได้ความอะไรยังไง เดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบนะคะ อ่ะ เปิดลุกเปิด แม่ก็ได้แต่ภาวนาว่าหากแม้นว่าหลวงพ่อแกยังมีบุญอยู่ในผ้าเหลือง ก็ขอให้แกได้กลับมาครองผ้าเหลืองอีกครั้ง จนถึงบั้นปลายสุดท้ายชีวิตของแกนะคะ ก็ได้แต่ภาวนาขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่แม่พยายามอยู่ให้มันสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ ในวันนี้ก็จะมาขอความเมตตาให้เตี้ยนะคะ อาหารเปียกของเตี้ยหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแม้แต่ป่องเดียว แม่ก็มัวแต่เครียดเรื่องนู้นจน จน ไม่ได้ ขออาหารให้เจ้าเตี้ยเลยอะค่ะ ก็ ขอความ เมตตาจากท่านผู้ใจบุญที่พอจะมีกำลังทรัพย์ เมตตาอาหารเปียกของเจ้าเตี้ยด้วยนะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆความน้ำใจที่ส่งให้แม่แล้วก็เด็กๆในบ้านนะคะ ส่วนในเรื่องอื่นเดี๋ยวแม่จะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้สิ่งที่แม่พยายามกระทำเนี่ยจงเป็นผลสำเร็จนะคะ